นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆแบบนี้หน่อยนะครับโรมัน อับราโมวิชครับแถลงอำลาสิงห์บลูครับขอบคุณช่วงเวลาดีๆ2ทศวรรษที่ผ่านมานะครับ โรมัน อับราโมวิชครับมหาเศรษฐีคนดังชาวรัสเซียนะออกแถลงการอำลาสิงห์บลูเชลซีภายหลังกระบวนการขายสโมสรต่อให้กับท็อดด์ โบลี่ครับมหาเศรษฐีชาวอเมริกันเนี่ยใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เชลซีออกมาประกาศในวันเสาร์ครับว่าบรรลุข้อตกลงขั้นตอนสุดท้ายในการขายทีมให้กับกลุ่มทุนของท็อดด์ โบลี่และคาดว่าการเทคโอเวอร์เนี่ยจะเรียบร้อยในวันจันทร์นี้นะครับ หลังจากนั้นไม่นานครับอับราโมวิชครับซึ่งเวลาของเขากับสโมสรกำลังจะหมดลงได้ออกมาแถลงอำลาขอบคุณแฟนบอลที่ให้การสนับสนุนอย่างดีมาตลอดในช่วงเกือบ 20 ปีที่ผ่านมา เป็นเวลาเกือบ 3 เดือนแล้วครับที่ผมออกมาประกาศถึงความตั้งใจที่จะขายสโมสรเชลซีในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทีมทำงานอย่างหนักเพื่อเฟ้นหาคนที่เหมาะสมสำหรับสโมสรที่จะพาทีมไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดที่จะประสบความสำเร็จในบทต่อไป ความเป็นเจ้าของสโมสรแห่งนี้ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ตั้งแต่วันที่ผมมาที่เชลซีเมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้วผมสัมผัสได้ด้วยตนเองนะครับว่าสโมสรแห่งนี้เนี่ยสามารถบรรลุข้อตกลงได้ตามเป้าหมายได้นะครับ เป้าหมายของผมคือต้องทำให้มั่นใจว่าเจ้าของคนต่อไปจะต้องมีความคิดที่จะทำให้ทีมหญิงและก็ทีมชายเนี่ยประสบความสำเร็จตลอดจนเจตจำนงและแรงผลักดันเพื่อพัฒนาส่วนสำคัญอื่นๆของสโมสรต่อไปเช่นอะคาเดมี่และงานที่สำคัญของมูลนิธิเชลซีนะครับ ผมยินดีที่จะเฟ้นหาในครั้งนี้ครับเพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ประสบความสำเร็จและในขณะที่ผมกำลังจะมอบสโมสรเชลซีให้กับผู้ดูแลคนใหม่ผมอยากอวยพรให้พวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งในและนอกสนาม ถือเป็นเกียรติที่สุดในชีวิตที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแห่งนี้อยากขอบคุณผู้เล่นทั้งในอดีตและปัจจุบันทีมงานและแน่นอนกับแฟนๆสำหรับปีนี้ที่น่าทึ่งมากๆผมภูมิใจกับความสำเร็จจากการร่วมแรงร่วมใจกับของเรากับกันเองผู้คนนับล้านจะได้รับประโยชน์จากมูลนิธิการกุศลใหม่ที่กำลังจะจัดตั้งขึ้นนี่คือมรดกที่เราร่วมกันสร้างขึ้นมาขอบคุณครับโรมัน อับราโมวิชนะครับอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์บทแถลงการของโรมัน อับราโมวิชครับบอกว่าขออำลาแล้วนะครับก็ขอให้เขาประสบความสำเร็จขอให้สโมสรเชลซีเนี่ยประสบความสำเร็จกับเจ้านายใหม่นะครับ ก็ดีๆด้วยนะครับขอให้เดินหน้าก้าวไกลไปเรื่อยๆสำหรับเชลซีนะครับอันนี้คือการแถลงการจากโรมัน อับราโมวิชครับก็วางมือแล้วนะครับก็ขอให้เขามีความสุขมากๆนะครับใช้ชีวิตอย่างราบรื่นต่อไปสำหรับโรมัน อับราโมวิชนะครับขอบคุณที่มามอบความสุขให้กับพวกเราเชลซีนะครับและทีมฟุตบอลอีกหลายๆทีมที่ ช่วยกันสร้างช่วยกัน ทำให้ฟุตบอลมันสนุกมากขึ้นนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกครับสวัสดีครับ